ความเจริญ ใกล้สิถึงปีใหม่แล้ว ปีนี้ก็ปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะอีกบ่กี่มื้อนับถอยหลังก็ถึงปีใหม่ ปีใหม่ปีพ.ศ. 2568พี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย เฮงๆปังๆรวยๆผู้ใดก็ได้ สวัสดีค่ะ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง4 ล้านดวงใจ ล้านดวงใจ โอ้ย กินยาแก้แพ้สองเม็ด คืออยากนอนแฮงแท้น้อ นอนคักนอนแน่ สวัสดีค่ะ 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีค่ะ คุณธนดล มันทำอิหยัง กายสิได้บ่ลำบาก อ๋อ <laughs> มันทำอิหยังกายสิได้บ่ลำบาก โอ้ ก็ลำบากอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มันสิจั่งใดก็ได้ดอก ลำบากคือเก่าล่ะ ขนาดเขาเจ้ามีเงินแสนเงินล้าน เขาเจ้าก็ยังป่วยยังเจ็บ เขาเจ้าเอายาอิหยังมาทาก็บ่ได้ มันเป็นนำ อันพระเพิ่นว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ว่าซั่น บ่มีผู้ใดดอกสิตายอย่างบ่เจ็บบ่ป่วยพี่น้องเอ้ย คันบ่ ชาติของคนเนาะ คันบ่ตายย้อนรถตำก็ตายย้อนเจ็บป่วย คันบ่นั่นก็ไหลตาย มันก็ลำบากซุคนน่ะ เพียงแต่ว่าลำบากคนละแนวละอันเท่านั้นล่ะ